ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับอยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจรการพยากรณ์ด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ 4 ถึง 24 พฤศจิกายน 2566 ในการพยากรณ์นี้ดาวพฤหัสเดินวิปริตอยู่ที่ราศีเมษซึ่งทับลัคนาดวงเมืองตามตำรากล่าวไว้ว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสเวลาพฤหัสเดินไม่ปกติจะเกิดปรากฏการณ์ที่ผิดปกติอธิบายได้ดังนี้ดาวพฤหัสเป็นดาวที่หมายถึงปัญญาความรู้ระเบียบแบบแผนขนบธรรมเนียมวิชาการคุณธรรมและความถูกต้องถ้าตีความเป็นตัวบุคคลก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เกจิอาจารย์นักบวชครูบาอาจารย์หรือนักวิชาการเป็นต้นเมื่อพฤหัสทับลัคนาดวงเมืองจึงส่งผลโดยตรงกับบ้านเมืองรวมไปถึงผู้คนและประชาชนอีกด้วยการเดินวิปริตของพฤหัสนั้นทำให้นักวิชาการผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผู้คนเคารพนับถือนักบวชเกจิอาจารย์ที่เป็นเสาหลักทางคุณธรรมในบ้านเมืองของเรามีพฤติกรรมวิปริตผิดเพี้ยนไปจากปกติมีการกระทำอันผิดจารีตประเพณีจากสถิติที่ผ่านมาเรามักจะได้เห็นข่าวเช้าโชว์ต่างๆในวงการวิชาการวงการศาสนาส่งผลให้ผู้คนรู้สึกเบื่อหน่ายและเสื่อมศรัทธาจะมีการนำหลักการกฎหมายระเบียบหรือกฎเกณฑ์มาใช้แบบกลับหัวกลับหางไม่ถูกที่ถูกเวลาสร้างความกังขาให้กับผู้คนในสังคมเรื่องดีๆถูกตีความให้เป็นร้ายเรื่องร้ายๆกลับได้กลายเป็นความนิยมชมชอบนอกจากดาวพฤหัสวิปริตทับลัคนาดวงเมืองแล้วยังมีดาวราหูที่เพิ่งยกออกจากราศีเมษไปเข้าสู่ราศีมีนเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาส่งผลให้ความวุ่นวายโกลาหลของบ้านเมืองจะหดหายเพราะดาวราหูเจ้าแห่งความโกลาหลวุ่นวายจรเข้าราศีมีนซึ่งเป็นภพวินาศะของดวงเมืองจึงหมายถึงความวุ่นวายยุ่งเหยิงของบ้านเมืองได้พินาศไปกลายเป็นความสงบเรียบร้อยเข้ามาแทนจากเรื่องบ้านเมืองก็มาถึงตัวเราผลกระทบของดาวจรจะมีผลถึงเราอย่างไรบ้างเราก็มาดูกันต่อไปนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 11 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกค่ะ
ในการพยากรณ์ดาวจรทีมงานตาณฑวะได้แบ่งเนื้อหาการพยากรณ์ออกเป็น3ส่วนได้แก่ 1. พยากรณ์จากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาวเพื่อดูว่าดาวนพเคราะห์อยู่ในราศีใดการโคจรวิปริตหรือไม่และส่งผลกับลัคนาของเจ้าชะตาอย่างไร 2. พยากรณ์จากดาวที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่า ในเรื่องนี้เราจะดูดาวที่โยกถึงกัน ว่าจับกลุ่มได้เป็นก๊กเหล่าเดียวกันหรือไม่ ถ้าดวงดาวรวมตัวกันเป็นก๊กเหล่า ก็จะมีอานุภาพสูง ส่งผลต่อดวงชะตาของเราได้ ในการพยากรณ์รอบนี้จะมีดาวที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กวิญญาณ ส่งผลดีในเรื่องการอุทิศตน เมื่อการกระทำสิ่งที่ดีก็จะได้รับประสบความสำเร็จ ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆ 3. พยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจ คือ เรื่องวาสนาดูจากดาวที่ส่งผลถึงลัคนาของเรา เรื่องการงานดูจากดาวที่พบกัมมะ เรื่องการเงินดูจากดาวที่พบกระดุมพระ และเรื่องความรักดูจากดาวที่พบปัตตนิ การพยากรณ์จากตำแหน่ง ทำเนียบ และการโคจรของดวงดาว ในช่วงวันที่ 4-27 พฤศจิกายน 2566 เราก็จะไล่ดูไปทีละดวงกันเลยนะครับ 1. ดาวอาทิตย์สถิตราศีตุล ยกเข้าราศีพิจิกในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 จึงแบ่งการพยากรณ์ออกเป็น 2 ช่วง คือช่วงแรกวันที่ 4-17 พฤศจิกายน สถิตราศีตุลได้ทำเนียบนิด และช่วงที่ 2 ช่วงวันที่ 17-24 พฤศจิกายน สถิตราศีพิจิกไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวอาทิตย์โคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับคนราศีพิจิกวันที่ 4-17 พฤศจิกายน อาทิตย์จรเข้าภพวินาศะก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะถูกใส่ร้ายป้ายสีมีคนนินทาหรือถูกตำหนิติเตียนว่ากล่าว ต่อมาวันที่ 17-24 พฤศจิกายน อาทิตย์จรเข้าภพตนุก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะมีเกียรติมีคนยกย่องชื่นชมเจ้าชะตา
2. ดาวจันทร์สถิตราศีกรกฎได้ทำเนียบเกษตรบดี ดาวจันทร์โคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริตสำหรับดาวจันทร์ยกย้ายราศีทุก2วันครึ่ง จึงมิได้ทำนายผลของจันทร์ที่โคจรเข้าสู่ภพต่างๆ เรามาดูดาวอังคารกันเลย ดาวอังคารสถิตราศีตุลและยกเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 15 พฤศจิกายน จึงแบ่งการพยากรณ์ออกเป็น2ช่วงเช่นเดียวกับดาวอาทิตย์ ช่วงที่ 1 วันที่ 4 ถึง 15 พฤศจิกายน ดาวอังคารสถิตราศีตุลได้ทำเนียบประ และช่วงที่ 2 วันที่ 15 ถึง 24 พฤศจิกายน ดาวอังคารสถิตราศีพิจิกไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวอังคารนั้นโคจรปกติ
สำหรับราศีพิจิกวันที่ 4-15 พฤศจิกายน อังคารจรเข้าภพวินาศะทำนายว่าเจ้าชะตาจะรู้สึกเกียจคร้านเพราะว่าเหนื่อยล้าทำไม่ไหวรู้สึกอะไรอะไรก็ไม่อยากจะทำ ต่อมาวันที่ 15-24 พฤศจิกายน อังคารจรเข้าภพตนุก็ทำนายว่าความขยันกลับมาละ เจ้าชะตาจะต้องลงมือทำบางสิ่ง หรือมีเกณฑ์จะได้เดินทาง
4 ดาวพุธสถิตราศีพิจิกไม่มีทำเนียบใดๆ การโคจรปกติ
สำหรับราศีพิจิกพุธจรปกติเข้าภพตนุทำนายว่าเจ้าชะตาต้องพูดต้องคุยต้องเจรจา มีเรื่องที่จะต้องตกลงปลงใจ
5 ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษได้ทำเนียบราชาโชค การโคจรมน
สำหรับราศีพิจิกพฤหัสจรวิปริตเข้าพบอริ ก็ทำนายว่าผู้ใหญ่คนสำคัญที่มักมาคอยเพ่งเล็งเจ้าชะตา เขาก็จะกลับกลายเลิกเพ่งเล็งจับผิด ปกติถ้าพฤหัสเดินปกติ ผู้ใหญ่ตกอรินี่ให้ทายว่าเสีย แต่พอพฤหัสวิปริตก็กลายเป็นว่าผู้ใหญ่ที่ไม่ถูกชะตากันจะมาช่วยเหลือ
6 ดาวศุกร์สถิตราศีกันย์ได้ทำเนียบนิจการโคจรปกติ
สำหรับราศีพิจิกมีศุกร์จรปกติเข้าพบลาภะก็ทำนายว่าช่วงนี้เจ้าชะตาคิดถึงเรื่องเงินเรื่องความสำเร็จ จะวางแผนในเรื่องการเงินหรือวางแผนเพื่อไปสู่ความสำเร็จ
7 ดาวเสาร์สถิตราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรบดี การโคจรมน
สำหรับราศีพิจิกเสาจรวิปริตเข้าพบพันธุทำนายว่าเจ้าชะตาจะสบายใจเมื่อคิดถึงทางบ้านไม่เครียดไม่ลำบากและไม่ต้องทุกข์กับเรื่องที่ภาคเพียรพยายาม
8 ดาวราหูสถิตราศีมีน ไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวราหูโคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับราศีพิจิกมีราหูจรเข้าพบปุตตะก็ทำนายว่าเจ้าชะตามาวุ่นวายอยู่กับเรื่องบุตรหลานบริวาร ลูกน้องจะมีปัญหามาให้แก้ไข เป็นปัญหาเฉพาะหน้าและเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ
9 ดาวเกตสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวเกตโคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับราศีพิจิกมีเกตจรเข้าพบปัตตนิทำนายว่าเจ้าชะตาจะทำบุญกุศลไปปฏิบัติธรรมหรือไปทำบุญกับคนรักคนสนิท
10 ดาวมฤตยู สถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ การโคจรมน
สำหรับราศีพิจิกมฤตยูจรเข้าพบปัตตนิก็ทำนายว่าคนรักคนสนิทของเจ้าชะตาจะเปลี่ยนไปวิปริตไปจากเดิมหรือว่าพากันหายหน้าหายตาไปหมดสิ่งที่เจ้าชะตาเคยทำเป็นประจำจะเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่เคยคาดว่าจะได้แน่ๆก็จะกลับกลาย
ถ้าเราดูคำทำนายเกตกับมฤตยูทีละดวง จะดูเหมือนขัดแย้งกันเอง เป็นเพราะการดูดาวทีละดวง จะเป็นการทายไปแบบกำปั้นทุบดิน แต่จริงๆแล้วการพยากรณ์เราจะต้องพิจารณาในภาพรวม ซึ่งดาวโยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณ เดี๋ยวทีมงานจะกล่าวตอนต่อไปนะครับ ในช่วงที่พยากรณ์คือวันที่ 4 ถึง 24 พฤศจิกายน 2566 ดาวจรทำมุมโยกกันได้ก๊กวิญญาณ เราดูตามรูปจะเห็นว่ามีดาวราหูอยู่ที่ราศีมีน และมีดาวเกตกับมฤตยูอยู่ที่ราศีพฤษภ โยกถึงกันได้เป็นก๊กวิญญาณ 890 ทีมงานขอกล่าวถึงความรู้เกี่ยวกับก๊กวิญญาณ ซึ่งบางท่านเรียกว่าก๊กผี บางท่านเรียกว่าชุมนุมดาวเทวดา ดาวก๊กวิญญาณที่ครบก๊กเต็มๆนั้นคือ 5 890 ส่งผลดีในทางจิตวิญญาณ การอุทิศตน การทำตนเป็นประโยชน์เพื่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ ไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน แต่การที่ดาวในก๊กวิญญาณโยกถึงกัน3ดวง ก็ถือว่าได้ก๊กแล้ว ดาวก๊กวิญญาณส่งผลดีในการปกป้องคุ้มครอง ให้กิจกรรมในทางโลกแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นการช่วยสนับสนุนให้กิจการต่างๆได้รับความสำเร็จ เรามักจะเห็นเรื่องความเฮง มีโชคช่วย หรือเรื่องอันเดชะบุญเกิดขึ้นเพราะก๊กวิญญาณนี้ เคล็ดลับความสำเร็จของดาวก๊กวิญญาณก็คือ เราจะต้องตั้ง mindset ว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังความสำเร็จนั้น เราจะกระทำโดยไม่มีความเห็นแก่ตัว ยิ่งเรามีเจตนาบริสุทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรเป็นความสำเร็จอย่างแน่นอน
สำหรับคนราศีพิจิก ดาวจรครบก๊กวิญญาณที่ภพปัตตนิปุตตะ ทำนายว่าคนรักและบุตรหลานบริวารของเจ้าชะตา จะร่วมมือกันทำในสิ่งดี สิ่งที่เป็นบุญกุศลและเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วไป คนรักและบุตรหลานบริวารของเจ้าชะตาเมื่อร่วมมือกันกระทำสิ่งใด ก็จะได้ประสบความสำเร็จแบบมีโชคช่วย เป็นเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ
การพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจก็คือ วาสนา การงาน การเงิน และความรัก เรื่องแรกคือวาสนา หรือเรื่องของเจ้าชะตาเอง เราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนาคือ ดาวที่จรมาทับลัคนาหรือภพตนุ ดาวที่จรมาเล็งลัคนาหรือปัตตนิ ดาวที่จรมาโยกถึงลัคนา คือเว้นหนึ่งช่องได้แก่ภพสหัชชะโยกหน้า และภพลาภะโยกหลัง เราจะดูดาวจากภพเหล่านี้
สำหรับคนราศีพิจิกเรื่องวาสนาเราดูดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนาคือดาวพุธและจะมีดาวอาทิตย์และอังคารจรเข้ามาเติมที่ภพตนุในช่วงกลางเดือนจึงต้องแบ่งการพยากรณ์ออกเป็น2ช่วงดังนี้ช่วงแรกวันที่ 4-15 พฤศจิกายน 2566 มีดาวพุธจรเข้าที่ภพตนุทำนายว่าจะได้พูดคุยได้เจรจาหรือมีเรื่องที่จะต้องตกลงปลงใจเมื่อเราดูดาวจรที่เล็งภพตนุดูตามรูปเราก็จะเห็นเกตและมฤตยูได้ 490 ที่ตนุปัตตนิทำนายเพิ่มเติมได้ว่าจะมีการเจรจากับคนรักหรือเจรจากับหุ้นส่วนและส่งผลเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดคือสิ่งที่หวังจะไม่ได้แต่จะได้ในสิ่งที่ไม่คาดฝันเมื่อดูดาวจรที่โยกหลังภพกดุมภะเราดูตามรูปจะเห็นดาวศุกร์ได้ 46 ที่ตนุลาภะทำนายว่าเจ้าชะตาจะถูกชักชวนกันไปทำในเรื่องที่เกี่ยวกับคนจำนวนมากหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่ทำแล้วได้รับผลสำเร็จหรือทำไปโดยไม่ได้วางแผนล่วงหน้าช่วงต่อมาเป็นช่วงวันที่ 17-24 พฤศจิกายน 2566 จะมีอาทิตย์และอังคารจรเข้ามาเติมที่ภพตนุได้เป็น 1 3 4 9 0 และก็ 6 1 3 4 ที่ภพตนุมีเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าชะตาเกิดขึ้น มีทั้งหน้าที่มีทั้งการพูดคุย และสิ่งที่ต้องลงมือกระทำ ควรระวังเรื่องความขัดแย้ง ความคิดเห็นจะไม่ตรงกัน ไม่ลงตัว จะเกิดการใช้วาจาเสียดแทง หรือมีคำพูดแรงๆในตอนที่พูดคุยกัน ชุดต่อมาเราดู 1 3 4 9 0 6 ที่ตนุปัตตนิลาภะ เรื่องระหว่างเรากับคนรักจะเกิดผลที่ไม่คาดหวังขึ้นได้ สิ่งที่ทำไม่ได้ผล แต่ผลที่ได้นี่เราไม่ต้องการ เราและคนสนิทจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวและผู้คนจำนวนมาก ก็สรุปได้ว่าคนราศีพิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลัง จะมีความยุ่งเหยิงเป็นอย่างมาก และอะไรที่มากเกินไปก็มักจะไม่เกิดผลดี
ต่อมาเรามาดูเรื่องงาน เราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพกัมมะ
สำหรับคนราศีพิจิกไม่มีดาวจรที่ภพกัมมะ เราก็พิจารณาจากเจ้าเรือนเกษตรคือดาวอาทิตย์ อาทิตย์ท่านโคจรตรงเสมอไม่เคยวิปริต จรอยู่ในภพวินาศะ และจะยกย้ายราศีในวันที่ 17 พฤศจิกายน ก็ต้องทำนายแบ่งออกเป็น2ช่วง ช่วงแรกวันที่ 4 ถึง 17 พฤศจิกายน อาทิตย์ตกวินาศ ก็หมายความว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะถูกนินทาถูกตำหนิติเตียนและว่ากล่าวในเรื่องการทำงาน ก็ควรระวังจะถูกใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องการงาน ต่อมาช่วงที่ 2 วันที่ 17 ถึง 24 พฤศจิกายน อาทิตย์ก็มายกทับลัคนา ก็หมายความว่าการงานเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาตัว เป็นงานประเภทไหน เป็นงานที่ต้องทำตามหน้าที่ ทำแล้วดี มีคนนิยมชมชอบ จะมีคนยอมรับและให้เกียรติเนื่องจากการทำงานของเรา
ต่อมาดูเรื่องการเงิน เราจะพิจารณาดาวจรที่ส่งผลถึงภพกดุมภะ
สำหรับคนราศีพิจิกไม่มีดาวจรที่ภพกระดุมพระ เราก็มาพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรประจำภพกระดุมพระของคนราศีพิจิกก็คือดาวพฤหัส ทีนี้พฤหัสช่วงนี้โคจรวิปริตไปเข้าภพอริและได้ทำเนียบราชาโชค ก็ทำนายได้ว่าปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองจะกลับกลายหายไป เพราะว่าอริก็เป็นลบนะคูณกับวิปริตก็เป็นลบ ลบกับลบกลายเป็นบวก ก็จึงทำให้การเงินการทองไร้ปัญหา หรือทำนายอีกอย่างว่าผู้ใหญ่คนสำคัญคนที่วางตัวดูดีเป็นผู้ใหญ่ที่เคยมาจับผิดหรือเพ่งเล็งเราในเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงที่ผ่านมา พอมาถึงช่วงนี้พฤหัสเดินวิปริตเขาก็เลิกจับผิดเลิกเพ่งเล็งเราในเรื่องเงิน
สุดท้ายดูเรื่องความรัก เราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพปัตตนิ
สำหรับคนราศีพิจิกมีดาวจรที่ภพปัตตนิคือเกตและมฤตยู เกตกับมฤตยูเนี่ยเป็นดาวคู่บุญกรรม ก็ต้องทำนายว่าไอ้เรื่องความรักนี่คาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ สิ่งที่ทุ่มเทลงไปมันไม่ได้ผล แต่ผลที่ได้กลับมาเราไม่ได้เป็นคนทำ เมื่อพิจารณาถึงดาวจรที่เล็งภพปัตตนิ เราก็จะเห็นดาวพุธได้ 490 ที่ตนุปัตตนิ ก็ทำนายว่าจะมีการพูดคุยกับคนรักคนรู้ใจ แต่ผลการเจรจาเนี่ยเป็นเรื่องที่ตกลงกันแล้วไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ พอพิจารณาดาวที่โยกถึงภพปัตตนิก็จะเห็นราหูโยกหลัง ได้ก๊กวิญญาณด้วย 890 ปัตตนิปุตตะ ครบก๊กวิญญาณก็ทายไปเลยว่าดี สิ่งที่คนรักมาร่วมด้วยช่วยกันกับลูกน้องหรือลูกหลานจะสำเร็จอย่างแน่นอน คนรักและบุตรหลานบริวารก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ
การพยากรณ์ดาวจรก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีมงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์และความรู้ที่ได้นำเสนอสอดแทรกเอาไว้นั้น จะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่ได้รับชม ถึงแม้เหตุการณ์บ้านเมืองจะอยู่ในความสงบ แต่การเดินวิปริตของดาวพฤหัสก็ยังคงเป็นปัญหา ทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไป รอดพ้นจากผลร้ายของดาวที่เดินวิปริตอยู่ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจที่ดี สร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไป ในวันนี้ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ